การสัมภาษณ์เพียงครั้งเดียวกับผู้นำที่ไม่มีใครรู้จัก นั่นคือสิ่งที่ทำให้มาร์ก ซักเคอร์เบิร์กตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เขาเคยสร้าง คุณจะไม่เชื่อในสิ่งที่เขาได้ยิน ห้องประชุมที่เงียบสงบและทันสมัยเต็มไปด้วยพลังงานอันละเอียดอ่อนและมีราคาแพง มาร์ก ซักเคอร์เบิร์กจัดระเบียบปกเสื้อยืดสีเทาธรรมดาของเขา เขานั่งตรงข้ามกับอิบราฮิม ทรอย ผู้นำหนุ่มจากบูกินาโซ เครื่องปรับอากาศส่งเสียงกระซิบเบาๆ เป็นฉากหลังของความตึงเครียดเงียบในห้อง นิ้วของมาร์คเคาะจังหวะเงียบๆ บนโต๊ะไม้มะฮอกกานีที่ขัดเงา เขาเคยคาดหวังผู้นำแบบหนึ่ง ผู้นำที่มีท่าทางแบบทหารเข้มงวดและไม่ยอมประนีประนอม แต่ทรอยกลับสงบเงียบ ดวงตาของเขามีความลึกที่มาร์คไม่สามารถหยั่งถึง มันดูโบราณแต่ก็ยังเยาว์วัย มาร์คเริ่มด้วยคำถามทั่วไป วิสัยทัศน์ของคุณสำหรับอนาคตคืออะไร คำตอบของทรอยนั้นเกินความคาดหมาย เขาไม่ได้พูดถึงโครงสร้างพื้นฐานหรือการเติบโตทางเศรษฐกิจ เขาพูดถึงผืนดิน ดินจำทุกสิ่งได้ ทรอยกล่าว เสียงของเขาเหมือนเสียงคำรามเบา ฮ่าฮ่า มันจำเมล็ดที่เราปลูก จำฝนที่ตกลงมา จำเลือดที่ไหลลงสู่ผืนดิน ความหนาวเย็นไหลลงสู่กระดูกสันหลังของมาร์ค อากาศในห้องดูหนักหน่วงขึ้น สายตาของมาร์คมองไปที่หน้าต่างขนาดใหญ่ที่มองออกไปเห็นเมนโลพาร์ค แสงแดดสว่างจ้าจนแสบตา เขารู้สึกว่าตัวเองอยู่ห่างไกลจากโลกของอัลกอริทึมและโค้ด เขาถามเกี่ยวกับโซเชียลมีเดีย คุณใช้แพลตฟอร์มอย่างเมต้าเพื่อเชื่อมต่อกับประชาชนของคุณอย่างไร ทรอยยิ้มยิ้มช้าๆ และตั้งใจ แต่ยิ้มนั้นไม่ถึงดวงตา เราใช้เครือข่ายที่เก่าแก่ที่สุด เขากล่าว เครือข่ายที่ถูกสลักไว้ในผืนดินลอยไปกับสายลมและถูกขับร้องโดยนก มาร์ครู้สึกถึงความไม่สบายใจที่เพิ่มขึ้น นี่ไม่ใช่การสัมภาษณ์ มันคือบทเรียน เขารู้สึกถึงความรู้สึกไม่มั่นคงลึกๆ ในท้องของเขา ทรอยโน้มตัวไปข้างหน้า เสียงของเขาลดลงเป็นกระซิบที่เหมือนสมรู้ร่วมคิด อัลกอริทึมที่คุณสร้างมันเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว มันคือเส้นโค้ดที่สามารถถูกลบได้ด้วยการกดปุ่มเพียงครั้งเดียว แต่เรื่องราวที่เราเล่า ประวัติศาสตร์ที่เราส่งต่อ นั่นคือสิ่งถาวร มันถูกสลักไว้ใน DNA ของประชาชนของเรา คอของมาร์คแห้งผาก เขาเอื้อมไปหยิบแก้วน้ำ มือของเขาสั่นเล็กน้อย เขาเคยเชื่อในพลังของสิ่งที่เขาสร้าง พลังของการเชื่อมต่อข้อมูลและชุมชนโลก คำพูดของทรอยคือการท้าทายความเชื่อนั้นโดยตรง ห้องที่ครั้งหนึ่งเคยสะอาดหมดจดตอนนี้รู้สึกเหมือนกรงขัง มาร์ครู้สึกถึงน้ำหนักของอาณาจักรของเขา บ้านไผ่ที่เปราะบางสร้างจากโค้ดไบนารี บ้านที่กำลังพังทลายลงด้วยทุกคำที่ทรอยพูด ทรอยพูดต่อ เสียงของเขาเป็นกระแสที่มั่นคงและไม่หยุดยั้ง เขาพูดถึงพลังที่แตกต่างออกไป พลังที่ไม่ได้มาจากซอฟต์แวร์แต่มาจากเรื่องราว ไม่ใช่จากข้อมูลแต่จากศักดิ์ศรี มาร์กรู้สึกว่าความเป็นจริงที่เขาสร้างขึ้นอย่างระมัดระวังเริ่มแตกร้าว เขาเห็นผลงานชีวิตของเขาไม่ใช่พลังเพื่อความดีของโลก แต่เป็นสิ่งรบกวนชั่วคราวกรงทองสำหรับจิตวิญญาณของมนุษย์ คำพูดสุดท้ายของทรอยเป็นเหมือนค้อนที่ทุบลงบนหัวใจของมาร์ก คุณให้หน้าต่างสู่โลกแก่พวกเขา แต่คุณทำให้พวกเขาลืมหน้าต่างสู่จิตวิญญาณของตัวเอง และสำหรับสิ่งนั้นผืนดินจะไม่มีวันให้อภัยคุณ อากาศในห้องหนาที่ยากจะหายใจ เสียงของเครื่องปรับอากาศกลายเป็นเสียงที่ห่างไกลและไร้ความหมาย มาร์กรู้สึกถึงความว่างเปล่าอันลึกซึ้ง ช่องว่างที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและจุดมุ่งหมาย เขามองไปที่ทรอยผู้นำที่มองผ่านม่านดิจิทัล ผู้นำที่เห็นต้นทุนที่แท้จริงของการเชื่อมต่อ หน้าต่างด้านนอกไม่สว่างและเชิญชวนอีกต่อไป มันเย็นชาและเงียบ อาณาจักรของมาร์กรู้สึกเหมือนผี ความทรงจำของสิ่งที่ไม่เคยเป็นจริง เขาได้สร้างโลกแห่งการเชื่อมต่อ แต่ในการทำเช่นนั้นเขาได้สูญเสียตัวเขาเอง เสียงของเครื่องปรับอากาศกลับมา แต่ไม่ใช่เสียงกระซิบที่นุ่มนวลอีกต่อไป มันคือเสียงคำรามของซอฟต์แวร์นับล้าน มันคือเสียงของโลกที่เขาสร้างขึ้น และตอนนี้มันรู้สึกเหมือนกำลังกลืนกินเขา ทรอยไม่ได้ขยับเขาเพียงมองมาร์ก แววตาของบางสิ่งที่มาร์กไม่สามารถระบุได้ปรากฏบนใบหน้าของเขา ไม่ใช่ความสงสารไม่ใช่ชัยชนะ แต่เป็นบางสิ่งที่เก่าแก่กว่า บางสิ่งที่เคยเห็นอาณาจักรล่มสลาย ทรอยเอื้อมมือเข้าไปในกระเป๋าหนังที่ดูเก่าและเรียบง่าย เขาไม่ได้หยิบโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตออกมา เขาหยิบก้อนหินเล็กๆเรียบๆออกมา มันมีขนาดไม่ใหญ่กว่ากำปั้นของเด็ก เขาวางมันลงบนโต๊ะไม้มะฮอกกานีที่ขัดเงาระหว่างพวกเขา ก้อนหินนั้นมืดเกือบดำ มันดูเหมือนดูดซับแสงจากโคมไฟฝังบนเพดาน นี่ทรอยกล่าวเสียงของเขานุ่มนวลคือผู้เล่าเรื่อง มาร์กจ้องไปที่ก้อนหิน เขาไม่เห็นอะไรที่น่าทึ่ง มันเป็นเพียงก้อนหินชิ้นส่วนของผืนดิน ก้อนหินนี้ทรอยพูดต่อถูกมอบให้แก่ปู่ทวดของฉัน มันเป็นของขวัญจากแม่น้ำ พวกเขาบอกว่าปู่ของฉันถือก้อนหินนี้และเล่าเรื่องให้ลูกๆ ฟัง พ่อของฉันถือก้อนหินนี้และเล่าเรื่องให้ฉันฟัง ฉันจะถือก้อนหินนี้และเล่าเรื่องให้ลูกชายของฉันฟัง คำพูดนั้นเรียบง่ายแต่มีน้ำหนักที่โลกดิจิทัลทั้งใบของมาร์กไม่อาจเทียบได้ เขาคิดถึงลูกๆของเขาเอง คิดถึงพวกเขาที่ปัดหน้าต่อ คิดถึงกระแสการแจ้งเตือนที่ไม่มีที่สิ้นสุด คิดถึงช่วงเวลาที่กระจัดกระจายของชีวิตดิจิทัล เขามองก้อนหินอีกครั้ง มันรู้สึกหนักในความเงียบ ทรอยผลักมันเบาๆข้ามโต๊ะมาทางมาร์ก สัมผัสมันเขากล่าว มาร์กลังเลเขาไม่อยากสัมผัสมัน มันรู้สึกแปลกปลอม อันตราย มันจริงในแบบที่โลกของเขาไม่เคยเป็น แต่เขารู้สึกถูกบังคับ เขาเอื้อมมือออกไปและกำก้อนหินเย็นเรียบนั้นไว้ มันหนักกว่าที่ดู เขาสัมผัสได้ถึงพื้นผิวความไม่สมบูรณ์เล็กๆ และประวัติศาสตร์ของมัน มันไม่ใช่สิ่งที่เลื่อนผ่านได้ มันคือสิ่งที่ต้องถือไว้ต้องจดจำ ความทรงจำแวบเข้ามาในใจของมาร์ก ความทรงจำของการเชื่อมต่อแบบอื่น การนั่งกับพ่อของเขาอ่านหนังสือที่เป็นกระดาษ การพลิกหน้ากระดาษเสียงกรอบแกรบของกระดาษ กลิ่นของหมึก มันคือความทรงจำจากเวลาก่อนที่เขาจะสร้างสิ่งที่ทำให้ความทรงจำเหล่านั้นรู้สึกห่างไกล ทรอยมองเขาใบหน้าไร้ความรู้สึก คุณรู้เรื่องราวของก้อนหินนี้ไหม ทรอยถาม มาร์กส่ายหัวเสียงของเขาเป็นเพียงกระซิบไม่ มันเป็นเรื่องของความอดอยากครั้งใหญ่ ทรอยเริ่มเล่า ความอดอยากที่มาและไม่ยอมจากไป ผู้คนหิวโหยพวกเขาไม่มีอะไรกิน ไม่มีอะไรให้กันและกัน แต่ผู้อาวุโสของหมู่บ้านรวมตัวกัน พวกเขานำก้อนหินนี้มา พวกเขาเล่าเรื่องราว เรื่องราวของปีที่ดีปีที่อุดมสมบูรณ์ ปีที่แม่น้ำไหลเต็มและพืชผลเติบโตสูง พวกเขาเล่าเรื่องเหล่านี้เพื่อไม่ให้ผู้คนสูญเสียความหวัง เพื่อให้จำได้ว่าพวกเขาเป็นใคร เพื่อจำไว้ว่าเวลาที่ดีจะกลับมา มาร์กกำก้อนหินแน่นขึ้น เขาคิดถึงบริษัทของเขา คิดถึงฟีดข่าวที่เต็มไปด้วยความแตกแยกและความโกรธ คิดถึงการเสพติดจากยอดไลค์และการแชร์ คิดถึงอัลกอริทึมที่ออกแบบมาเพื่อให้ผู้คนหมกมุ่นไม่ใช่เพื่อให้มีความหวัง ไม่ใช่เพื่อเชื่อมโยงกับตัวตนที่ลึกซึ้ง แต่เพื่อให้เลื่อนหน้าต่อต่อไป เรื่องราวของทรอยไม่ใช่แค่เรื่องความอดอยาก มันคือความต้องการของมนุษย์ในความหมายในเรื่องเล่าที่แบ่งปัน ความต้องการที่เทคโนโลยีของเขาฉกฉวยและบิดเบือน ก้อนหินในมือของเขาไม่ใช่แค่ก้อนหินอีกต่อไป มันคือพยานถึงวิถีชีวิตที่แตกต่าง มาร์กรู้สึกถึงความหนาวเย็นของก้อนหินซึมเข้าสู่กระดูก มันคือความหนาวที่ไม่เกี่ยวข้องกับเครื่องปรับอากาศ มันคือความหนาวของชายที่เห็นมรดกของเขาผ่านสายตาของคนแปลกหน้า คนแปลกหน้าที่เห็นการสร้างของเขาไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์ แต่เป็นความว่างเปล่าความว่างเปล่าที่ยิ่งใหญ่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นชุมชน เขาวางก้อนหินลงบนโต๊ะ เขาไม่อาจถือมันไว้อีกต่อไป มันหนักเกินไป พื้นผิวที่ขัดเงาของโต๊ะเหมือนเยาะเย้ยเขา มันคือกระจกที่สมบูรณ์แบบแต่สะท้อนเพียงความว่างเปล่าที่เขาสร้างขึ้นอย่างระมัดระวัง ทรอยลุกขึ้น เขาไม่หยิบก้อนหิน เขาทิ้งมันไว้ที่นั่น เหมือนยามเงียบที่ตั้งตระหง่านบนไม้ขัดเงา เขาเดินไปที่ประตู เขาไม่ได้กล่าวคำลา เขาไม่ได้พูดอะไรเลย เขาเพียงจากไป มาร์กถูกทิ้งไว้เพียงลำพัง ลำพังกับก้อนหินเงียบ ลำพังกับเสียงคำรามของเซิร์ฟเวอร์ ลำพังกับน้ำหนักของความเสียใจที่บดขยี้เขา ห้องที่ครั้งหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพลังของเขา ตอนนี้รู้สึกเหมือนสุสาน สุสานสำหรับเรื่องราวที่สูญหาย การเชื่อมต่อที่แตกสลาย ความอบอุ่นของมนุษย์ที่ถูกแทนที่ด้วยแสงดิจิทัล เขามองก้อนหินอีกครั้ง เขาเห็นประวัติศาสตร์การต่อสู้ความยืดหยุ่น เขาเห็นการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าโครงข่ายโซเชียลใด ฮ่าฮ่า เขาเห็นความจริงที่อัลกอริทึมนับพันไม่อาจประมวลผล เขาหยิบโทรศัพท์ของเขา สี่เหลี่ยมเย็นเยียบของแก้วและโลหะ เขาเห็นการแจ้งเตือนอัปเดตฟองสีแดงเล็กๆ ที่เรียกร้องความสนใจ เขาเห็นใบหน้าของสิ่งที่เขาสร้างมองกลับมาที่เขา มันเป็นใบหน้าที่เขาไม่รู้จักอีกต่อไป มันเย็นชาว่างเปล่าและเต็มไปด้วยคำสัญญาที่ถูกทำลาย เขาสัมผัสได้ถึงเรื่องราวในก้อนหิน ไม่ใช่ด้วยหูแต่ด้วยใจ เขาได้ยินเรื่องราวของผู้อาวุโส เสียงหัวเราะของเด็ก ฮ่าฮ่า ความแข็งแกร่งอันเงียบสงบของผู้คนที่รู้ความหมายที่แท้จริงของการเชื่อมต่อ เขาได้สร้างแพลตฟอร์มให้คนนับพันล้านเชื่อมต่อกัน แต่ในการทำเช่นนั้นเขาได้สร้างกำแพงระหว่างพวกเขากับมนุษยชาติของตัวเอง เขาให้เสียงแก่พวกเขาแต่เขาได้พรากเพลงของพวกเขาไป ดวงอาทิตย์ด้านนอกเริ่มลับขอบฟ้า แสงสีส้มยาวทอดข้ามห้อง แสงนั้นส่องกระทบก้อนหินบนโต๊ะ ชั่วขณะมันไม่ดูดำ มันเหมือนถ่านที่เรืองแสงเล็ก ฮ่าฮ่า ประกายของไฟที่ลุกไหม้มานาน ไฟที่พายุดิจิทัลของเขาไม่อาจดับได้ เขารู้สึกถึงน้ำหนักของมรดกของเขา ไม่ใช่อนุสาวรีย์แห่งความก้าวหน้า แต่เป็นอนุสาวรีย์แห่งความสูญเสีย ความเงียบของห้องไม่ใช่แค่ความเงียบอีกต่อไป มันคือคำถามที่ก้อนหินถามเขา และมาร์กไม่มีคำตอบ เขาไม่มีคำพูด เขามีก้อนหินเพียงก้อนเดียว และความแน่นอนอันน่าสะพรึงกลัวว่าเขาทำผิดพลาด ความผิดพลาดที่เปลี่ยนโลก ความผิดพลาดที่ไม่อาจแก้ไขได้ เขานั่งอยู่ในแสงที่เลือนหาย ราชาในอาณาจักรว่างเปล่า ผู้สร้างที่เพิ่งตระหนักว่าสิ่งที่เขาสร้างทรงพลังที่สุดคือความเสียใจของเขา ประตูยังคงปิด ก้อนหินยังอยู่บนโต๊ะ และมาร์ก ซักเคอร์เบิร์กอยู่ในความเงียบที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน ความเงียบที่เหมือนการฝังศพ ความเงียบที่ลึกซึ้งนับร้อยปี เสียงคำรามของเซิร์ฟเวอร์ดังขึ้นในหูของเขา แต่เป็นเสียงที่เขาไม่อาจได้ยิน เพียงรู้สึก มันคือการสั่นสะเทือนในอากาศ การสั่นสะเทือนในจิตวิญญาณของเขา เสียงสะท้อนอันยิ่งใหญ่ของคำสัญญาที่ไม่รักษา มาร์กนั่งนิ่ง เขาไม่อาจละสายตาจากก้อนหิน เสียงของเซิร์ฟเวอร์กลายเป็นอวัยวะที่เหมือนผี ความเจ็บปวดที่เขามองข้ามไม่ได้อีกต่อไป เขาหยิบก้อนหินขึ้นอีกครั้ง นิ้วที่คุ้นเคยกับหน้าจอโทรศัพท์ที่เรียบลื่นรู้สึกว่าพื้นผิวหยาบเย็นนั้นแปลกปลอม เขาถือมันไว้รู้สึกถึงน้ำหนัก มันไม่หนักแต่เหมือนมีน้ำหนักของทั้งโลก เขาหลับตา เขาพยายามจินตนาการถึงเรื่องราว พยายามรู้สึกถึงความทรงจำของแม่น้ำ พยายามเข้าใจการเชื่อมต่อที่ไม่ได้วัดด้วยจุดข้อมูลหรือมิตรภาพ ความทรงจำพุ่งผ่านความวุ่นวายในความคิดของเขา ไม่ใช่จากหน้าจอ แต่จากท้องทุ่ง เขาเป็นเด็กชายอายุไม่เกิน 10 ปี หญ้าสูงและเขียวขจี แสงแดดอบอุ่นบนใบหน้า เขาและเพื่อนกำลังสร้างป้อม ไม่ใช่ด้วยโค้ดแต่ด้วยกิ่งไม้และท่อนไม้ พวกเขาคุยกัน เสียงของพวกเขาจริง เสียงหัวเราะของพวกเขาไม่ถูกกรอง เขาจำกลิ่นของดินชื้น จำสัมผัสของไม้หยาบในมือ จำความสุขที่แท้จริงและไม่ถูกขัดขวางของการสร้างบางสิ่งกับผู้อื่น ความทรงจำนั้นชัดเจนจนแสบร้อนหลังเปลือกตา เขาเปิดตา น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงตามแก้ม ห้องที่เงียบสงบและขัดเงารู้สึกเหมือนคำโกหก โต๊ะมะฮอกกานีรู้สึกเหมือนกรง ซอฟต์แวร์ที่ส่งเสียงคำรามรู้สึกเหมือนผู้คุม เขามองก้อนหินอีกครั้ง เขาเห็นประวัติศาสตร์ที่ทรอยพูดถึง เห็นความอดอยาก เห็นความหวัง เห็นความยืดหยุ่นของผู้คนที่ไม่มีอะไรนอกจากเรื่องราว เขาเห็นการเชื่อมต่อที่ไม่ใช่สินค้า เขาคิดถึงสิ่งที่เขาสร้าง อัลกอริทึม ฟีดข่าว การแจ้งเตือน ทั้งหมดถูกออกแบบมาเพื่อสร้างการมีส่วนร่วม เพื่อให้ผู้คนเลื่อนหน้าจอต่อไป เขาเคยเชื่อว่าเขากำลังสร้างชุมชน แต่เขากลับสร้างระบบแห่งความโดดเดี่ยว ระบบที่กินความวิตกกังวลและความแตกแยก ระบบที่ได้กำไรจากความเหงา ความคิดนั้นเป็นการโจมตีทางกายภาพ เขารู้สึกเจ็บปวดลึกๆ ในอก อากาศบางเบา เขารู้สึกถึงความอยากอย่างรุนแรงที่จะทุบโทรศัพท์ของเขา ฉีกสายไฟออกจากผนัง หยุดเสียงคำรามของซอฟต์แวร์ แต่เขาไม่สามารถทำได้ เขาเป็นส่วนหนึ่งของมัน เขาเป็นสถาปนิก เขาเป็นหัวใจของเครื่องจักร เขาเห็นใบหน้าของคนนับพันล้านบนแพลตฟอร์มของเขา ไม่ใช่ในฐานะผู้สร้างที่ภูมิใจ แต่เป็นความรับผิดชอบที่น่าสะพรึงกลัว เขาเห็นความโกรธ ข้อมูลที่บิดเบือน ห้องสะท้อน เขาเห็นความเหงาของผู้คนนับพันที่เลื่อนผ่านรูปภาพนับแสนของคนที่พวกเขาไม่รู้จัก เขาให้หน้าต่างสู่โลกแก่พวกเขา แต่เขาได้ปิดกั้นประตูสู่บ้านของพวกเขาเอง เขาให้คำมั่นสัญญาเรื่องการเชื่อมต่อ แต่เขาได้มอบภาพลวงตา ก้อนหินในมือของเขาคือของจริง มันคือความติ่ง มันคือการเชื่อมต่อกับอดีตกับพื้นดินกับศักดิ์ศรีที่ไม่ได้ซื้อหรือขาย เขามองไปรอบๆห้องที่ว่างเปล่า เขาคิดถึงทรอย คิดถึงภูมิปัญญาอันเงียบสงบของชายที่เห็นโลกไม่ผ่านโค้ดแต่ผ่านก้อนหิน เขาเห็นชีวิตของตัวเอง ชีวิตที่เต็มไปด้วยตัวเลขตัวชี้วัดมูลค่าตลาด เขาเห็นชีวิตที่เย็นชาและไร้ชีวิตชีวาเหมือนห้องที่เขาอยู่ เขาได้สร้างโลกแห่งการเชื่อมต่อที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่เขาได้สูญเสียตัวเขาเอง เขารู้สึกถึงความขัดแย้งอย่างเต็มที่ เขาเป็นชายที่มีการเชื่อมต่อมากที่สุดในโลก และเป็นชายที่โดดเดี่ยวที่สุด เขาลุกขึ้นก้อนหินยังอยู่ในมือ โต๊ะมะฮอกกานีรู้สึกกว้างใหญ่ ห้องรู้สึกว่างเปล่าและกว้างขวาง เขาเดินไปที่หน้าต่าง ดวงอาทิตย์หายไปแล้ว แสงไฟของเมนโลพาร์คส่องระยิบระยับในความมืด ทะเลแห่งแสงดิจิทัล โลกที่เขาสร้างขึ้น โลกที่ตอนนี้รู้สึกแปลกปลอมอย่างสิ้นเชิง เขารู้สึกเหมือนผีที่หลอกหลอนอาณาจักรของตัวเอง ราชาที่เพิ่งตระหนักว่าปราสาทของเขาทำจากทราย ก้อนหินรู้สึกเหมือนสมอ มันติงมันแข็งแกร่ง มันคือการเชื่อมต่อกับความเป็นจริงที่เขาลืมไป เขามองเงาสะท้อนของตัวเองในกระจก เขาเห็นชายในเสื้อยืดสีเทา ชายที่เปลี่ยนโลก ชายที่เพิ่งตระหนักว่าเขาทำผิดพลาดครั้งใหญ่ เขาเห็นรอยเหนื่อยล้ารอบดวงตา เขาเห็นใบหน้าของชายที่สร้างหอคอยสู่ท้องฟ้าแต่ลืมพื้นดินใต้เท้าของเขา เขาหลับตาอีกครั้ง ความทรงจำของหญ้ากิ่งไม้เสียงหัวเราะ มันคือความรู้สึกที่เขาไม่อาจสร้างใหม่ ความรู้สึกที่ไม่ใช่จุดข้อมูล เขาเปิดตา เขาวางก้อนหินลงบนขอบหน้าต่าง มันดูเล็กและไม่สำคัญเมื่อเทียบกับความกว้างใหญ่ของราตรี แต่สำหรับมาร์คมันคือภูเขา อนุสาวรีย์ของโลกที่เขาสูญเสีย อนุสาวรีย์ของความผิดพลาดที่เขาไม่อาจแก้ไข เขาได้สร้างอาณาจักรแห่งการคลิกและการเลื่อน และทรอยได้แสดงให้เขาเห็นถึงราคาที่ต้องจ่าย ความเงียบของห้องกลายเป็นสิ่งมีชีวิต เป็นนักล่าที่กำลังวนรอบเขา มันคือความเงียบที่มีอายุพันปี ความเงียบที่เก็บรักษาเรื่องราวที่ถูกลืม ความอบอุ่นของมนุษย์ที่ถูกเสียสละเพื่อแสงดิจิทัล เขายืนอยู่ที่นั่น เพียงลำพัง ในใจกลางของอาณาจักรของเขา และเขาไม่รู้ว่าต้องทำอะไร เขาไม่ได้ขยับจากหน้าต่างเป็นเวลานาน แสงไฟของเมืองเมนโลพาร์คส่องระยิบระยับด้านล่าง แต่ละแสงคือการเชื่อมต่อเล็ก ฮ่าฮ่าจุดข้อมูลที่สั่นไหวในเครือข่ายอันกว้างใหญ่ที่เขาสร้าง แต่พวกมันไม่สวยงามอีกต่อไป พวกมันดูเย็นชา พวกมันดูหนาว ในที่สุดมาร์กก็หันหลังให้กระจก ห้องถูกอาบด้วยแสงสลัวจากโคมไฟด้านบน เขากลับไปที่โต๊ะ หยิบก้อนหินเล็กๆนั้นขึ้นมา มันไม่ใช่วัตถุแปลกปลอมอีกต่อไป มันเป็นส่วนหนึ่งของเขา ความจริงที่หนักแน่นและไม่ยอมจำนนที่เขาไม่อาจวางลง เขาเดินไปที่โต๊ะทำงาน หน้าจอแล็ปท็อปของเขามืดสนิท กระจกสีดำที่สะท้อนเพียงความเงียบ เขาไม่ได้เปิดมัน เขาไม่ได้หยิบโทรศัพท์ เขาเพียงยืนอยู่ที่นั่นก้อนหินอยู่ในมือ เขารู้สึกถึงน้ำหนักของมัน น้ำหนักของความทรงจำที่ไม่ได้เก็บในซอฟต์แวร์ น้ำหนักของเรื่องราวที่ไม่ได้เขียนด้วยโค้ด เขามองไปที่เก้าอี้ว่างตรงข้าม เก้าอี้ที่อิบราฮิม ทรอยเคยนั่ง เขาได้ยินเสียงของเขาเสียงคำรามเงียบของชายที่เข้าใจพลังที่แตกต่าง มาร์กรู้สึกถึงความละอายอันลึกซึ้งของคำสัญญาที่ไม่รักษา เขารู้สึกถึงความว่างเปล่าของอาณาจักรที่สร้างบนทราย เขารู้สึกถึงความแน่นอนที่บดขยี้ว่าเขาคิดผิด เขาเคยเชื่อว่าเขากำลังสร้างเครื่องมือเพื่อการเชื่อมต่อ แต่เขากลับสร้างอนุสาวรีย์แห่งความโดดเดี่ยวของมนุษย์ เขาหยิบก้อนหินใส่กระเป๋าเสื้อยืด มันเป็นน้ำหนักเล็กน้อยที่แทบไม่รู้สึกถึงหน้าอก แต่เขารู้สึกถึงมัน และเขาจะรู้สึกถึงมันตลอดไป เขาเดินไปที่ประตูสำนักงาน เขาไม่หันกลับมามอง เขาไม่แตะสวิตช์ไฟ เขาเปิดประตูและก้าวออกไปในโถงทางเดินอันเงียบสงบ เสียงของซอฟต์แวร์เป็นจังหวะที่ห่างไกล มันคือเสียงที่เขาไม่ได้ยินอีกต่อไป เขาเพียงรู้สึกถึงมัน การสั่นสะเทือนในอากาศ การสั่นสะเทือนในจิตวิญญาณของเขา เขาเดินผ่านโต๊ะทำงานที่เงียบ โต๊ะที่ว่างเปล่า หน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ไร้ชีวิต สถานที่ที่ครั้งหนึ่งคือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของเขา ตอนนี้กลายเป็นสุสาน สุสานของจิตวิญญาณมนุษย์ที่เขาไม่รู้ตัวว่าฝังไว้ เขาเดินลงทางเดินอันยาวและเปล่าเปลี่ยว ยามรักษาความปลอดภัยที่ลิฟต์พยักหน้าให้เขา มาร์กไม่พยักหน้าตอบ เขาเป็นคนแปลกหน้าตอนนี้ ผีในอาณาจักรของตัวเอง ประตูลิฟต์เปิดออก เขาก้าวเข้าไป เขารู้สึกถึงก้อนหินที่แนบชิดกับหน้าอก มันคือเครื่องเตือนใจความทรงจำโบราณที่เงียบงัน ประตูปิดลงด้วยเสียงกระซิบนุ่มนวล ทิ้งความเงียบของสำนักงานไว้เป็นยามเฝ้าสถานที่ว่างเปล่า และความจริงอันน่าสะพรึงกลัวที่ในที่สุดก็ถูกพูดออกมา